ต้มรักแม่นะ ใช่ไหมลูก ต้มรักแม่แม่ดูออกว่าหนูรักแม่ ใช่ไหมลูกโอ้แม่ดูออกว่าหนูรักแม่อู้ยเดี๋ยวดูสู้กันดูก่อนดูก่อนดูก่อน จ๋าลูกโอ้หนูก็รักแม่มีแต่คนรักแม่นี่ก็รักแม่อยู่ข้างๆแม่ ขา อ๋อหนูรักแม่เหรอคะลูก หนูรักแม่เหรอคะ ใช่ เออใช่ อันนี้ล่ะ นี่ล่ะ นี่ก็ใช่เหรอคะลูก เออใช่ เออหนูรักแม่แม่ดูออกไหมล่ะว่าหนูรักแม่หนูพูดขนาดนี้แม่รู้ไหม แม่รู้ไหมคะ ว่าหนูรักแม่ เออ แล้วต้มอ่ะต้มรักแม่ไหมครับลูก ไม่รู้ได้ไงว่าต้มไม่รัก ต้มเขารักแม่เหมือนกันลูก ไม่ใช่แต่สาวส้มๆกับเทาๆนะที่รักแม่ต้มก็รักแม่ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมต้ม เงียบ ใช่ไหม เงียบ เออไม่ไม่ อ๋อใช่ใช่ไหมลูกใช่ไหม เออใช่ใช่รักก็รัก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  รักค่ะลูกรักรักค่ะรักค่ะ อาจารย์ โอ้ค่ะลูก โอ้รัก รักฉามฉีด้วยรักเทาๆด้วย รักเทาๆของแม่ด้วยคุณนายเทาเทา เทาเทา เทาเทาเหรอคะลูก ลายของส้มๆสวยมาก ลายของส้มๆสวยมากเลยส้มๆลายสวยใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ หนูสวยใช่ไหมคะลูก เออเออได้ไงคะลูกหนูต้องฆ่าสิลูก หนูต้องฆ่าสิลูกอย่าเออสิลูกคุยกับผู้ใหญ่อะลูกเออ เออเออได้ไงอะคะลูก จ้าอ๋อจ้าแล้วจ้าโอ้แม่ไม่รู้เรื่องอะไรหนูพูดจ้าแม่ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมลูก เออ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 ก็เออเออก็เออเออ โอ้จ้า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 ไม่เข้าใจแล้วค่ะลูกไม่เข้าใจแล้วค่ะ อ่าไม่เข้าใจแล้วค่ะลูกอย่าบ่นลูกอย่าบ่นโอ้อย่าเดินบ่นสิคะลูกไม่เข้าใจเอ้าตกใจ เจอข้าวต้ม อ่าข้าวต้มกลัว <laughs> ข้าวต้มกลัวส้มๆ อ่า ข้าวต้มกลัวลูก ข้าวต้มกลัวกลัวหนู ต้มกลัวน้องทำไมอะครับลูก ฮะกลัวพี่ทำไมลูกพี่ส้มส้มต้องเรียกพี่ส้มส้มเพราะข้าวต้มสามขวบส้มส้มนี่สี่ขวบกว่าแล้วมั้ง สี่ขวบกว่าแล้วนะส้มส้มอ่ะ ตัวใหญ่กว่าเขากลัวเขาอ่ะลูกหือ เออดีแล้วแหละยอมยอมกันอย่างนี้แหละดีนะลูกนะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะลูกนะคนเก่งของแม่นะครับ อืมแม่รักหนูนะครับลูก แล้วหล่อทุกวัน จะหล่อไปถึงไหนฮะ ฮะ จะหล่อไปถึงไหนลูก โอ้ยใครๆก็รู้ว่าหนูหล่อใช่ไหมลูก โอ้ยใครก็รู้ว่าหนูหล่อ หล่อจนใจละลายหมดแล้ว ทุกคนใจละลายหมดแล้วกลางวันตาสีฟ้าครับกลางคืนตาสีน้ำตาลครับผม โอ้โห ทุกคนใจละลายหมดแล้วลูกเอ้ยข้าวต้มเลยลูก จากแมวจรสู่แมวบ้านจากแมวลำบากสู่แมวสู่สบายใช่ไหมลูกเออจากแมวอดกินอดนอนเป็นแมวที่ได้กินอิ่มนอนหลับใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับไม่ต้องมองหาใครหนูนั่นแหละ แม่พูดถึงหนูไม่ได้พูดถึงใครลูก พูดถึงหนูครับ หืม โอ้โหอีกหน่อยก็มีคนมาขอลายเซ็นนะต้องเป็นดาราใหญ่ ดาราใหญ่ช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรช่องปังปอนลูกแม่เกียงใช่ไหมลูก เป็นดาราใหญ่ใช่ไหมลูก อีกหน่อยก็เป็นดาราใหญ่พร้อมๆกับพี่ปังปอนใช่ไหมลูก ฮะ อ๋อตอนนี้เป็นพระรองอยู่ใช่ไหมลูก พระเอกนำก็คือพี่ปังปอนใช่ไหมครับลูก พระเอกนำคือพี่ปังปอนหนูเป็นพระรอง พระรองนี่ก็สุดหล่อเลยใช่ไหมลูก โอ้เวลาพี่ปังปอนอยู่ในห้องพักผ่อนหนูก็มาออกเป็นออกแสดงแทนใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมครับ โอ้ ออกแสดงแทนพี่ปังปอนนะครับลูกนะ ฮะ โอ้ย จะหาที่ไหนได้เนี่ยหล่อขนาดเนี้ยฮะ หืม สาวๆเห็นต้องหลงรักแน่เลย มีแต่คนหลงรักแน่เลยลูก อืม ดูความหล่อ จะหันหาอะไร เอ้า หาที่ใหม่ หาที่ใหม่นอน หล่อตัง หล่อตัง